เรียนรู้เรื่องจิตสาธารณะกับการพัฒนาสังคมไปกับผม น้องสมปอง
และผมคิดดีแมน วันหนึ่งน้องสมปองกำลังนั่งทำการบ้านด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด เอ๊ะ หรือว่าเขาจะไม่เข้าใจเกี่ยวกับหัวข้อของการบ้านนะ
ฮ่า แย่จัง ถ้ามีคนมาช่วยอธิบายเกี่ยวกับหัวข้อของการบ้านก็ดีนะสิ ฮ่า
แต่ทันใดนั้นเองเสียงของน้องสมปองก็ดังไปถึงหูของซูเปอร์ฮีโร่คนหนึ่ง แต่เอ๊ะ ดูเหมือนว่าเขาจะหลับอยู่นะ เฮ้ยตื่นขึ้นมาก่อน น้องสมปองต้องการความช่วยเหลือจากคุณน่ะ ดูเหมือนว่าจะมีคนต้องการความช่วยเหลือจากเรานะเนี่ย
คิดดีแมนได้เวลาออกปฏิบัติการ ชวบ เอ๊ะ นี่คุณคือ พี่คิดดีแมนนี่นา สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องสมปอง มีอะไรให้พี่คิดดีแมนคนนี้ช่วยเหลือไหมเอ่ย
พอดีว่าผมอยากจะให้พี่คิดดีแมนช่วยอธิบายเกี่ยวกับจิตสาธารณะกับการพัฒนาสังคมให้ฟังหน่อยนะครับ
ได้สิครับน้องสมปอง เดี๋ยวพี่คิดดีแมนคนนี้จะอธิบายให้น้องสมปองฟังเองนะครับ
จริงเหรอครับ เย้ชัยโย
พร้อมที่จะรับฟังแล้วหรือยังครับน้องสมปอง
พร้อมแล้วครับพี่คิดดีแมน
โอเคครับ งั้นเราก็มาเริ่มกันเลย จิตสาธารณะกับการพัฒนาสังคม ก็คือการให้ด้วยใจด้วยจิตใจที่เต็มเปี่ยม นั่นก็คือให้ด้วยความจริงใจ ความบริสุทธิ์ใจ และความปรารถนาที่จะให้ต่อผู้รับนั่นเองครับ การให้มีอยู่หลายลักษณะดังนี้ 1. การให้ด้วยแรงกาย เช่น ช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานบ้าน แบ่งเบาภาระของท่าน หรือการออกไปช่วยเหลือสังคมด้วยการทำจิตอาสา 2. การให้ด้วยใจ เช่น การบริจาคเงินหรือสิ่งของให้กับผู้ยากไร้ หรือแม้กระทั่งการตั้งใจเรียนก็เป็นการให้ด้วยใจเช่นกัน เพราะเรียนด้วยใจ เรียนด้วยความบริสุทธิ์ใจนั่นเอง 3. การให้เกียรติผู้อื่น การที่เราอยู่รวมกันกับผู้อื่นในสังคมนั้น การให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่ดีและควรทำเป็นอย่างมาก 4. การให้ความเคารพต่อกฎ การให้ความเคารพต่อกฎนั้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก เช่น กฎกติกามารยาททางสังคม หรือกฎหมายจราจรนั่นเอง และ 5. การให้ความเคารพต่อความคิดเห็น การให้ความเคารพต่อความคิดเห็นของผู้อื่นนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ถึงแม้ว่าความคิดเห็นนั้นจะไม่ตรงกับความคิดเห็นของเราก็ตาม แต่เราก็ควรรับฟังอย่างมีมารยาทและมีสติ แต่รู้อะไรไหมครับน้องสมปอง เป็นที่น่าเศร้าอย่างมาก เพราะในสังคมไทยปัจจุบันนั้น เยาวชนไทยส่วนใหญ่จะขาดจิตสาธารณะเป็นอย่างมาก จะสนใจแต่เรื่องของตนเอง การที่จะมีการสนใจเรื่องของผู้อื่นนั้น มักจะเป็นการสนใจในเชิงลบ เช่น การซุบซิบนินทาในวงเพื่อน แต่อันที่จริงแล้วสาเหตุดังกล่าวก็ไม่ได้เกิดจากตัวเยาวชนโดยตรง แต่เกิดจากบริบททางสังคมและความก้าวหน้าของเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ ดังนั้นเยาวชนอย่างน้องสมปองที่เป็นนักเรียน จึงควรที่จะมีสติ รู้เท่าทันสภาพสังคมที่เป็นอยู่ในขณะนี้ว่าเป็นอย่างไร ด้วยการไม่ลุ่มหลงไปกับกับดักที่ผู้ใหญ่บางกลุ่มนั้นวางเอาไว้ เพื่อกอบโกยผลประโยชน์เข้าตนเอง เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ น้องสมปอง
เข้าใจแล้วครับ พี่คิดดีแมน